ที่รัก มีเรื่องแล้ว คุณพ่อฉันน่ะ เขาจะมาเยี่ยมเราที่บ้าน
คุณพ่อที่คุณเคยบอกเขาเฮียบ และเข้มงวดในการวางตัวงั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ก็ท่านเป็นถึงผู้ดีเก่า เพราะฉะนั้นคุณน่ะทำตัวดีๆไว้นะ
แล้วว่าแต่คุณพ่อคุณจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
บ้านหลังใหม่ของพวกเธอเนี่ย ตกแต่งได้น่าอยู่ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่หรูหราเหมือนคฤหาสน์บ้านฉันก็เถอะ แต่วัสดุที่ใช้เนี่ย ดูจะพิถีพิถันน่าดูเลยนะ
ขอบคุณครับ
ฝ้าเพดานที่ใช้เนี่ย ลวดลายไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ผิวดูสะท้อนแสง ช่างงดงามจริงๆ มันทำให้บ้านเนี่ย ดูมีความเอเลแกนต์มากขึ้น
ขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อ เพราะผมเลือกใช้แผ่นฝ้าเพดานยิปรอคโปรคลีน รุ่นวิบวับ นอกจากยังสวยและคุณภาพดี ปลอดภัยต่อสุขภาพ เพราะไม่เก็บฝุ่นด้วยนะครับคุณพ่อ
อืม เห็นรสนิยมการแต่งบ้านแบบนี้แล้วเนี่ยนะ ฉันก็วางใจที่จะฝากยายหนูไว้กับเธอแล้วล่ะ เอาละ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ คงไม่อยู่รบกวนพวกเธอหนุ่มสาวหรอก
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับคุณพ่อ
อยู่กันดีๆแล้วกันนะ
Three, two, one, jump.
นี่มันอะไรกันยายหนู ไม่คิดเลยเหรอว่าพวกเราจะชอบอะไรกันแบบนี้ งั้นพ่อขอแจมด้วยคนนะ
แผ่นยิปรอคสำหรับระบบฝ้าเพดานทีบาร์ เพิ่มความสดใส วิบวับให้ชีวิตคุณ แผ่นยิปรอคโปรคลีน รุ่นวิบวับ
ยิปรอคหนึ่งในกลุ่มธุรกิจของบริษัทแซงโกแบง